เบอร์ร้อนแล้วส่งหนังสือรายงานด่วนผบตรบุกบ้านผู้ประกาศข่าว The Critic สุดอึ้งอ้างเหตุอุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญ จากการบุกค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์นับสิบนายค่ะ ไปที่บ้านพักของผู้ประกาศข่าว The Critic เมื่อช่วงเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังจากการแจ้งความของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ขณะที่สังคมค่ะต่างก็พากันตั้งคำถามถึงการกระทำของเจ้าหน้าที่ว่าคุกคามสื่อหรือไม่ ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดี ได้มีการออกมาโพสต์คลิปค่ะ พร้อมกับข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงกรณีดังกล่าว โดยมีการนำข้อมูลของตำรวจไซเบอร์มาให้ทำการตรวจสอบด้วย ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดค่ะระบุว่าได้เวลาปฏิรูปตำรวจตามข่าวผ่านสื่อที่ตำรวจไซเบอร์นับสิบบุกบ้านผู้ประกาศข่าวหญิงของสำนักข่าว The Critic ทำเหมือนเป็นคดีอุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญ แต่ท้ายที่สุดแค่นำไปเป็นพยาน ข้อมูลที่ทราบน่าจะเป็นการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับผู้นำที่เลวที่สุดในโลก ซึ่งก็เป็นเพียงคดีหมิ่นประมาท แต่อ้างว่านำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แต่ดูแล้วตำรวจไซเบอร์พยายามโยงว่าทำให้เกิดความเสียหายต่อสังคมถ้าเรามาดูความรับผิดชอบของตำรวจไซเบอร์ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด เรื่องใหญ่ๆ ซึ่งเป็นคดีที่มีความซับซ้อน หรือเป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง คดีเกี่ยวกับทรัพย์ ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายตั้งแต่ สามสิบ ล้านบาทขึ้นไป สอง คดีเกี่ยวกับทรัพย์ที่มีจำนวนผู้เสียหายรวมกันตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไป สาม คดีเกี่ยวกับทรัพย์ที่มีทั้งมูลค่าความเสียหาย สิบ ล้านบาทขึ้นไปและมีจำนวนผู้เสียหายตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป สี่ คดีที่มีการกระทำความผิดเป็นขบวนการหรือกลุ่มบุคคล ซึ่งต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการสืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน ห้า คดีที่มีลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ หก คดีที่ส่งผลเสียหายร้ายแรงต่อระบบคอมพิวเตอร์ หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะ เจ็ด คดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายป้องกันและปราบปรามเป็นพิเศษ จากการตรวจสอบความรับผิดชอบของตำรวจไซเบอร์กับคดีสงสัยหมิ่นประมาทและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ของผู้ประกาศข่าวหญิง The Critic ยังมองไม่ออกเลยว่าเข้าข้อหาไหนบ้างที่ทางตำรวจไซเบอร์จะรับมาทำคดี และถ้าดูพรบคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว ตำรวจไซเบอร์ควรดูมาตรา สิบสี่ เขาแยกชัดเจนว่าความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญากับฐานความผิดของพรบคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาแยกออกจากกันชัดเจน จึงอยากเตือนตำรวจไซเบอร์ท่านรับเงินจากภาษีประชาชน ท่านต้องดูแลประชาชน อย่าไปรับใช้ใครก็ไม่รู้ เพราะอีกไม่นานก็อาจจะต้องมีการหนีออกนอกประเทศอีก ที่สำคัญคือเรื่องที่รับใช้ใช่ความรับผิดชอบของตนเองไหม ทำไมต้องค้นไปเป็นสิบ ไม่ใช่ทำแต่เอาใจนาย จึงไม่แปลกที่กระแสเรียกร้องปฏิรูปตำรวจจึงดังขึ้นมาก อย่างไรก็ตามค่ะมีการรายงานถึงความเคลื่อนไหวของกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าสอท ท่ามกลางกระแสการตั้งคำถามของสังคมและประชาชนว่ากรณีดังกล่าวนั้นทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ ทั้งนี้ตามรายงานระบุว่าสอทได้มีการทำรายงานถึงกรณีดังกล่าว หัวข้อแบบรายงานเหตุอุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญ และเหตุที่ต้องรายงานด่วนถึงนายตำรวจระดับสูงหลายนาย ทั้งรองผบตร ผู้ช่วยผบตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งผบตร พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งหนังสือระบุรายงานเหตุอุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญ เหตุที่ต้องรายงานด่วน เหตุที่น่าสนใจ ลงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พี่น้องครับวันนี้ผมจั่วหัวว่าได้เวลาที่ต้องปฏิรูปตำรวจฮะ เพราะผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ฮะที่เราจะต้องดูแลติดตามและถึงเวลาแล้วฮะที่จะปล่อยให้ตำรวจที่เอาเงินภาษีของประชาชนมารับใช้นักการเมืองโดยที่ไม่ได้มาดูแลประชาชน พี่น้องคงทราบข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงเช้าตรู่นะ ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์นับสิบรายนะ ไปที่บ้านผู้ประกาศข่าวของสำนักข่าว The Critics ประเด็นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเท่าที่ผมพยายามสืบทราบก็คือเขาสงสัยว่าจะหมิ่นประมาทนักการเมืองคนหนึ่ง หรือเป็นการเอาข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็ในเมื่อ YouTube อ่ะมันก็เป็นคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว คือประเด็นเรื่องหมิ่นประมาทเท่านั้นเองแต่ก็ขนกองกำลังไปเป็นสิบตั้งแต่เช้าตรู่ เออถ้าเรื่องนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์หรือคดีสะเทือนขวัญ เป็นคดี บ่อนออนไลน์ที่มีกองกำลังติดอาวุธปกป้องอยู่เออไอ้เนี้ยคุณขนไปเลยเยอะๆประชาชนจะปรบมือให้คุณแต่อันนี้มันนักนักข่าว ผู้หญิงคนเดียวคุณไปแต่เช้าตรู่และเป็นคดีที่ต้องสงสัยว่าหมิ่นประมาท